โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ เป็นโรงเรียนเล็กๆ อยู่ในพื้นที่ชนบทยากจน ห่างไกลจากตัวเมือง ตั้งอยู่เลขที่ 330 หมู่ 14 ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา มีพื้นที่ 20 ไร่ เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 1 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 มีนักเรียน 176 คน ครูประจำการ 10 คน พนักงานราชการ 1 คน ไม่มีนักการภารโรง ไม่มีเจ้าหน้าที่ธุรการ ปัจจุบันบริหารงานโดย นางพรรณพัฒน์ โชติทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน ประวัติความเป็นมาของโรงเรียน ประมาณปี พ.ศ. 2519 ได้มีผู้คนอพยพมาจากหลายพื้นที่ เข้ามาถางป่า ประกอบอาชีพ ทำไร่ทำนา ณ ตอนนั้นพื้นที่เป็นป่าสงวนเสื่อมโทรม เมื่อมีคนเข้ามามาก บุตรหลานก็ตามมาด้วย ไม่ได้เรียนหนังสือ ชุมชนเริ่มเห็นความสำคัญที่เด็กๆต้องเรียนหนังสือ จึงรวมตัวกัน โดยมีแกนนำคนสำคัญคือ นายทองหล่อหอมจันทร์ นายประมวลเอี่ยมแพร และนายดอนโอชารส ขอให้ทางราชการตั้งโรงเรียนขึ้น ประมาณปี พ.ศ. 2528 มีสถานะเป็นสาขาของโรงเรียนบ้านคลองอุดม และนำชาวบ้านช่วยกันสร้างอาคารชั่วคราวหลังเล็กๆขึ้นมาหนึ่งหลัง ด้วยไม้ที่พอจะหาได้ในท้องถิ่น มุงหลังคาด้วยหญ้าคา และได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ขอใช้พื้นที่ ตั้งโรงเรียนขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2532 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โดยมีนายสมศักดิ์ เสนีศรีสกุล อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านคลองอุดม มารักษาการในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ในระยะเริ่มแรก ต่อจากนั้นทางการได้บรรจุและแต่งตั้งครูใหญ่และคณะครูเข้ามาจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และมีการเปลี่ยนผ่านครูใหญ่ขอย้ายออกนอกพื้นที่ถึง 4 คนในช่วงเวลา 2 ปี จนกระทั่งปี พ.ศ. 2534 ทางราชการได้บรรจุแต่งตั้ง นายทรงศักดิ์พิทักษ์มงคล มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ทำหน้าที่บริหารจัดการการศึกษา พัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ ทั้งด้านการเรียนการสอน ทั้งด้านสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน พัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ พัฒนาเด็กให้เป็นเด็กดี เก่ง และมีความสุข โดยยึดหลักคุณธรรม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 จนเป็นต้นแบบโรงเรียนคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ และเป็นศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเป็นที่ยอมรับในวงการการศึกษา มีผู้มาศึกษาดูงานมากมาย และเกษียณอายุราชการไปเมื่อวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2565 รวมระยะเวลา 31 ปีเศษ ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วันที่ 5 ตุลาคม 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ได้ส่งตัวนางพรรณพัฒน์โชติทอง มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สานต่องานเดิม บริหารกิจการของโรงเรียนจนถึงปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาของโรงเรียนตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ คือ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่จะเป็นตัวอย่างในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาชาติ นักเรียนมีพื้นฐานทักษะงานอาชีพ มีทักษะชีวิตที่เหมาะสมกับวัย มีคุณธรรมจริยธรรมตามยุทธศาสตร์ชาติ น้อมนำแนวพระราชดำริ หลักการทรงงาน และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน ภายในปี พ.ศ. 2570 โรงเรียนจึงมีโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ เป็นเครื่องมือนำไปสู่เป้าหมายตามวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม จนเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ และสภาพบรรยากาศ น่าดู น่าอยู่ น่ามอง
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน